ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัย
คนไทยไม่ทิ้งกันเหล่าคนดังรวมพลังเป็นกระบอกเสียงช่วยพี่น้องภาคใต้ผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ ท่ามกลางสถานการณ์อุทกภัยที่สร้างความเสียหายอย่างหนักหลายครอบครัวต้องอพยพหนีน้ำในชั่วข้ามคืนเหล่าคนบันเทิงก็พร้อมก้าวออกมาใช้เสียงและกำลังทรัพย์เท่าที่มีเพื่อช่วยพี่น้องอย่างเต็มที่เริ่มจากยุ้ยจีรนันท์เมื่อเห็นข่าวก็รีบเสนอเปิดคอนโดใหม่เอี่ยมให้ผู้ประสบภัยและทีมกู้ภัยเข้าอยู่ชั่วคราวทันทีด้านโอดป่าโมดก็ได้ร่วมบริจาคเงินกว่า1 ล้านบาทแบบเงียบๆไม่บอกใครและสนับสนุนอาหารจำนวนมากผ่านมูลนิธิที่ตั้งขึ้นมาเพื่อส่งต่อให้ถึงมือชาวบ้านที่กำลังลำบาก
คือเราดีใจนะที่คนไทยรักกันแล้วก็ช่วยกันนะแต่ว่าถ้าเราพึ่งกันเองได้อะแล้วเราจะมีคนบริหารประเทศทำไมวะ
ส่วนครอบครัวเจนนี่ยิวนั้นในฐานะคนใต้ด้วยกันก็ลงพื้นที่ช่วยอย่างเต็มที่ยิวลุยน้ำช่วยชาวบ้านด้วยตัวเองขณะที่เจนนี่รับบทฝ่ายประสานงานทั้งจัดหานมผงเกือบ 3,000 กระป๋องข้าวสารนับ10 ตันของใช้จำเป็นอาหารสัตว์และยังไลฟ์สดเปิดช่องทางให้ผู้เดือดร้อนได้แจ้งความช่วยเหลือได้โดยตรง
ใครที่อยู่ใกล้เคียงหรืออยากมีอะไรเอามาช่วยเหลือนำส่งนะคะ บอกได้เลยเพราะว่าหนูมีรถ standby แล้วตอนนี้6 คัน
ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ทุ่มเทสุดๆเพื่อพี่น้องคนไทยและอีกหนึ่งบ้านอย่างเมพีมายานอกจากจะบริจาคเงินหลักแสนแล้วยังจัดเตรียมเจ็ตสกีพร้อมใช้งานให้ทีมกู้ภัยยืมฟรีเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการเข้าถึงพื้นที่พร้อมช่วยค่าดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวบ้านทางฝั่งนายณภัทรแม้ไม่ได้ลงพื้นที่เองแต่ก็ส่งเรือใหม่กว่า10 ลำลงใต้เพื่อใช้ในการอพยพประชาชนพร้อมทั้งจัดทีมงานคอยประสานงานแทนและเปิดช่องทางบนโซเชียลให้ส่งข้อมูลขอความช่วยเหลือได้โดยตรงตัดภาพมาที่พิมรี่พายก็ร่วมสมทบทุนบริจาค1 ล้านบาทและเปิดโรงครัวทำอาหารจำนวนมากกระจายไปยังชุมชนต่างๆรวมถึงดูแลอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ลงพื้นที่แบบครบวงจร
เมื่อเช้ามีโรงครัวนะคะรถโรงครัววิ่งไปเรียบร้อย
ด้านฮีโร่ผู้ปิดทองหลังพระซึ่งพร้อมลงพื้นที่ทุกครั้งที่ประชาชนเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเปิ้ลนาคอนหรือบินบรรลือฤทธิ์ที่ครั้งนี้นอกจากช่วยชาวบ้านแล้วก็ยังดูแลน้องหมาน้องแมวกว่า100ชีวิตพร้อมจัดหาที่พักให้น้องๆชั่วคราวอย่างเต็มที่ ส่วนกันจอมพลังก็ทุ่มแรงกายแบบไม่ห่วงตัวเองลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยจนไม่ได้หลับถึง2 วันเต็มกินข้าวแป๊บๆก็รีบกลับไปทำงานต่อพร้อมบอกว่าจะให้หลับลงได้ยังไงในเมื่อยังมีผู้ประสบภัยรอเราอยู่ทำเอาหลายคนยกนิ้วให้ในความทุ่มเทของกันจริงๆ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น
ขณะที่แม่บุ๋มปนัดดาก็ไม่ได้อยู่เฉย ส่งทีมอาสาลงพื้นที่ทั้งในหาดใหญ่และสตูล ที่ได้รับผลกระทบหนักเช่นกัน คอยช่วยประสานงานช่วยอพยพและส่งต่อสิ่งของจำเป็นให้ถึงมือ ด้านคู่พี่น้องอย่างฝันดีฝันเด่นก็ลุยน้ำลงพื้นที่ติดต่อกันหลายวันทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำแม้สภาพแวดล้อมจะยากลำบากแค่ไหนก็ยังสู้ไม่ถอยทำให้แม้จะเป็นช่วงวิกฤตใหญ่แต่เราก็ได้เห็นพลังใจที่หลั่งไหลจากทุกมุมของประเทศแบบไม่ขาดสายเลยจริงๆค่ะ